คราวนี้กลับมาที่ประเทศไทยของเราหน่อยนะคะ เราได้รับผลกระทบก็มากพอสมควรจากไวรัสโควิด สิบเก้า ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็มีการพูดคุยหารือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานก็มีการอนุมัติปรับเพิ่มวงเงินกู้ของรัฐบาลด้วยนะคะ โดยมติเมื่อวานนี้ที่มีออกมาก็เป็นการรับทราบเรื่องของการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ สอง ตามข้อเสนอของคณะกรรมการนโยบายและกำกับบริหารหนี้สาธารณะ โดยมีการปรับเพิ่มวงเงินกู้ของรัฐบาลในกรณีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบสามล้านเก้าแสนสองหมื่นบาท ซึ่งการปรับเพิ่มวงเงินกู้ในครั้งนี้เนี่ยก็สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบกับการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการกู้เงินกรณีของรายจ่ายสูงกว่ารายได้ เป็นการดำเนินการภายใต้กรอบวงเงินตามพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมและสอดคล้องกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำหนดให้รัฐบาลต้องรักษาระดับเงินคงคลังไว้ในระดับที่จำเป็น เพื่อให้มีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับการเบิกจ่าย เพื่อการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐ โดยการกู้เงินเพิ่มเติมนี้นะคะ จะส่งผลทำให้รัฐบาลมีระดับเงินคงคลังเพียงพอรองรับการเบิกจ่ายของหน่วยงานด้วย ขณะเดียวกันก็เห็นชอบให้นำเอารายการหนี้ของการบินไทยออกจากแผนค่ะ เพราะว่าการบินไทยพ้นสถานภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจแล้ว ส่งผลทำให้หนี้เงินกู้ของการบินไทยณเวลานี้ไม่เป็นหนี้สาธารณะตามกฎหมายต่อไปค่ะ